สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะพูดถึงสาร anti aging ตัวที่ฮิตที่สุดตลอดกาลเพราะช่วยทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดริ้วรอย ช่วยเรื่องผิวหย่อนคล้อย และช่วยให้หน้าใสเหมือนตอนเด็กๆ ซึ่งจะเป็นสารใดไปไม่ได้นอกจาก Retinol ก็จะตอบคำถามวิดีโอนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนความรู้จากวิชชี่แบรนด์เวชสำอางจากฝรั่งเศส แต่คนที่จะเริ่มใช้ Retinol เนี่ยอาจจะยังกังวลอยู่ว่าใช้แล้วจะหน้าแห้งแดงลอกระคายเคืองไหม ผิวแพ้ง่ายใช้ได้หรือเปล่า ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาสรุปทุกข้อสงสัยให้ทุกคนฟัง และนี่คือ ห้า คำถามที่คนใช้ Retinol อยากรู้มากที่สุด คำถามข้อที่ หนึ่ง ก็คือ Retinol คืออะไร เวลาเราจะเริ่มใช้อะไรเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าสารอันนี้มันคืออะไร Retinol เนี่ยเป็นอนุพันธ์ของกรดวิตามิน A สารที่มีงานวิจัยรองรับมากที่สุดด้าน anti aging ลดริ้วรอย แล้ว Retinol เนี่ยไปทำอะไรกับผิวหนึ่งเลยก็คือมันจะไปกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใหม่ให้ผิวยืดหยุ่นไม่หย่อนคล้อย สอง คือมันจะไปเร่งกระบวนการผลัดเซลล์ผิวให้เร็วขึ้น ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปพร้อมกับพวกเม็ดสีจุดด่างดำเผยให้เห็นผิวใหม่ที่แลดูสว่างใสแล้วก็เรียบเนียน เพราะฉะนั้นสรุปประโยชน์ของ Retinol ต่อผิวเนี่ยได้ สี่ ข้อหลักๆหนึ่งเลยก็คือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนช่วยลดริ้วรอยให้ผิวกระชับ สองเลยคือลดจุดด่างดำช่วยให้ผิวแลดูสว่างใสสีผิวสม่ำเสมอ สาม ช่วยให้ผิวเรียบเนียนและ สี่ คือช่วยกระชับรูขุมขน ตัว Retinol เนี่ยจะใส่มาในสกินแคร์ความเข้มข้นเริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของ Retinol สูงจะยิ่งระคายเคืองผิวได้มาก เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เริ่มต้นใช้ Retinol หรือว่าผิวแพ้ง่ายแนะนำให้เริ่มต้นที่เปอร์เซ็นต์ต่ำๆก่อน คำถามข้อที่ สอง คือ Retinol ต่างกับ Tretinoin ที่เป็นยาสิวยังไง อยากทบทวนให้ทุกคนเข้าใจกันก่อนว่าตัว Retinol และ Tretinoin เนี่ยทั้งคู่เป็นกรดวิตามิน A หรือมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่ากลุ่ม Retinoid ตัว Retinol เนี่ยเมื่อซึมสู่ผิวมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็น Retinal หรือว่า Retinaldehyde และ Retinoic acid หรือว่า Tretinoin ก่อนออกฤทธิ์ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วมันก็คือสารกลุ่มเดียวกันก็คือกลุ่มกรดวิตามิน A เพียงแต่ Tretinoin เนี่ยมันเป็นยาหลักที่ใช้ในการรักษาสิว และตัวมันเนี่ยระคายเคืองผิวค่อนข้างมาก หลายคนช่วงเริ่มต้นที่ใช้ Tretinoin เนี่ยจะมีอาการผิวแห้งแดงลอก โดยเฉพาะ สี่ถึงแปด สัปดาห์แรกที่เริ่มใช้ทำให้หลายคนใช้ Tretinoin รักษาสิวต่อไปไม่ไหว ส่วน Retinol ไม่ใช่ยานะครับ แต่เป็นส่วนผสมซูเปอร์สตาร์ที่มักใส่มาในสกินแคร์ที่เคลมเรื่องของลดริ้วรอย anti aging เพราะฉะนั้นมันย่อมอ่อนโยนต่อผิวมากกว่า โอกาสระคายเคืองทำให้ผิวแห้งแดงลอกก็ย่อมน้อยกว่าตัวยา Tretinoin คำถามข้อที่ สาม ก็คือว่า Retinol เนี่ยควรใช้ตอนอายุเท่าไหร่ จริงๆแล้วไม่มีตัวเลขตายตัวนะครับว่าเราควรใช้ Retinol ตอนอายุเท่าไหร่ เราอาจจะเริ่มตอนช่วงอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี แต่อยากให้ทุกคนมารู้ความจริงเกี่ยวกับผิวกันก่อนว่าตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยปริมาณคอลลาเจนในผิวเราจะลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ปี เพราะฉะนั้นตอนที่เราอายุ สามสิบ ปริมาณคอลลาเจนจะน้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ อายุ สี่สิบ ปี ปริมาณคอลลาเจนจะน้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังไม่นับรวมกับรังสี ยู วี เนี่ยจะย่อยสลายคอลลาเจนในผิวเราทำให้ปริมาณคอลลาเจนในผิวยิ่งน้อยลงไปอีกทำให้เกิดริ้วรอยผิวแก่ก่อนวัย เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปเราอาจจะเริ่มใช้ Retinol ตอนช่วงอายุ ยี่สิบ ปลายๆ หรือว่า สามสิบ ต้นๆ หรือบางคนอาจจะเริ่มใช้เร็วกว่านั้น แต่เราไม่รู้ตัวก็คือตอนช่วงที่เราเป็นสิวอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี ตอนที่เราเริ่มใช้ยาสิว คำถามข้อที่ สี่ วิธีเลือก Retinol สำหรับคนที่ผิวแห้งแพ้ง่ายแต่อยากเริ่มใช้ ก่อนจะตอบคำถามวิดีโอนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนความรู้จากวิชชี่แบรนด์เวชสำอางจากฝรั่งเศส ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่งออก Retinol ตัวใหม่ล่าสุดเป็น Retinol ตัวแรกของแบรนด์วิชชี่ซึ่งก็คือ Vichy Lift Active Retinol Serum เซรั่มลดริ้วรอยที่ออกแบบมาสำหรับผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ ที่เขาทำได้เพราะใส่ Retinol ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์ที่อ่อนโยนระคายเคืองน้อยแต่ยังเห็นผลกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ และ สอง ด้วยความเป็นวิชชี่เพราะฉะนั้นแน่นอนต้องใส่ Probiotic Fraction หนึ่งเปอร์เซ็นต์เจ้า Probiotic Fraction ที่ใส่เข้ามาเนี่ยมีประโยชน์หลักๆ สอง อย่าง หนึ่งเลยก็คือเสริมฤทธิ์ Retinol กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน และ สอง มันยังช่วยปลอบประโลมผิว ลดระคายเคืองจาก Retinol อีกด้วย นอกจากนี้ Vichy Lift Active Retinol Serum ยังใส่ Retinol Guard ช่วยให้ Retinol เนี่ยซึมลงผิวได้มากขึ้น และช่วยให้ Retinol คงตัวมากขึ้นไม่สลายตัวง่าย packaging เนี่ยเป็นขวดทึบ เวลาใช้บีบบริเวณปลอกพลาสติกด้านบน เนื้อเซรั่มเป็นเนื้อน้ำนมซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะและด้วยความที่ออกแบบสำหรับผิวแพ้ง่าย เพราะฉะนั้นมันไม่มีน้ำหอมซิลิโคนและสารให้สี กลับมาตอบคำถามสำหรับคนที่อยากเริ่มใช้ Retinol และมีผิวแพ้ง่ายเนี่ยให้จำคำง่ายๆนะครับ คือ start low go slow คือเริ่มน้อยๆ แล้วก็ค่อยๆไป โดยเริ่ม Retinol ที่เปอร์เซ็นต์ต่ำก่อนแต่ยังเห็นผลได้จริง อย่างเช่น ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้แล้วไม่ระคายเคือง อยากจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นก็ค่อยๆเพิ่มไปเป็น ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้อย่าลืมตัวช่วยเจ๋งๆ อย่างพวก moisturizer นะครับ หลังทา Retinol แล้วแนะนำให้ทา moisturizer เพื่อให้ความชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิว และช่วยลดระคายเคืองจาก Retinol คำถามข้อที่ห้า Retinol วิธีเริ่มใช้ที่ถูกต้องเนี่ยต้องเริ่มยังไง Retinol เนี่ยเวลาเริ่มทาจริงๆแล้วไม่ต้องทาเยอะนะครับ ให้ใช้ขนาดแค่ประมาณเม็ดถั่ว เอาไว้สำหรับทาทั่วหน้า แล้วก็เวลาทาเนี่ยไม่ต้องนวด บางคนกลัวไม่ได้ผล ทั้งนวดทั้งทาเยอะ สุดท้ายแล้วระคายเคืองใช้ต่อไม่ไหว เวลาที่ทาก็คือแนะนำให้ทาก่อนนอน หลังล้างหน้าเสร็จเนี่ยซับหน้าให้แห้งก่อน ตัวช่วยที่เจ๋งมากๆและสำคัญเลยก็คือ moisturizer นะครับ ซึ่งหลายคนจะสงสัยว่าจะทาก่อน ทาพร้อมกับ Retinol หรือว่าทาหลังจริงๆ ไม่มีถูกมีผิดนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายจริงๆ แนะนำให้ลง moisturizer ก่อน สามถึงห้า นาที ทั่วหน้ารอซึมพอซึมแล้วเราค่อยทา Retinol อย่าง Vichy Lift Active Retinol Serum เนี่ยกดบีบมาหนึ่งครั้งแล้วแต้ม ห้า จุดทั่วหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยเกลี่ยที่สำคัญคืออย่านวดนะครับ คราวนี้ทาไปแล้วความถี่ในการทาช่วงแรกเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ อาทิตย์แรกเนี่ยแนะนำให้ทาอาทิตย์ละสองครั้ง พอเข้าสู่อาทิตย์ที่สองให้เพิ่มความถี่เป็นอาทิตย์ละสามครั้ง หลังจากนั้นถ้าเกิดผิวไม่ระคายเคืองไม่แห้งแดงลอก อาทิตย์ที่สามเราสามารถทา Retinol ได้ทุกวันก่อนนอน แถมข้อสุดท้ายข้อที่หก จริงๆแล้ว Retinol เนี่ยเรารู้อยู่นะครับว่าเราควรจะทาต่อเนื่อง เพราะว่าเราอยากให้มันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และก็อยากให้คอลลาเจนเนี่ยอยู่ในผิวเราเยอะที่สุดไปนานๆ คราวนี้คำถามข้อที่หกก็คือว่าต้องทา Retinol นานเท่าไหร่ถึงจะเริ่มเห็นผล คำตอบก็คือ สองถึงสาม เดือน ตัวเลขนี้เนี่ยมันมาจากงานวิจัยนะครับ เราพบว่าถ้าเกิดเราทา Retinol ความเข้มข้น ศูนย์ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ พวกริ้วรอยเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น สุดท้ายอยากจะฝาก Retinol Lover หรือว่าคนที่อยากผิวเด็กไปนานๆ ถ้าเกิดช่วงที่เรารู้ว่าเราท้องหรือว่าตั้งครรภ์เนี่ยแนะนำให้หยุดใช้ Retinol ก่อน และ สอง ข้อนี้สำคัญมากๆ นอกจากทา Retinol แล้ว อย่าลืมทาครีมกันแดดทุกเช้าเพื่อปกป้องไม่ให้รังสี ยู วี เข้ามาทำลายคอลลาเจนเราให้ไปก่อนเวลาอันควรหวังว่าคลิปนี้จะไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ Retinol สำหรับคนที่อยากเริ่มใช้หรือว่าคนที่มีผิวแพ้ง่ายและยังกลัวอยู่ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งเวลามีคลิปหน้าจะได้มี notification แจ้งเตือนทุกคนนะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย